ในสมัยปัจจุบันเนี่ยพัฒนาการในช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสมัยตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนี่ยอย่างที่เราบอกไปก็คือว่าวรรณกรรมมันกลายเป็นเรื่องของสามัญชนนะครับเป็นเรื่องของประชาชนโดยทั่วไปแล้วก็หลังจากที่เกิดวรรณคดีสโมสรแล้วก็ต่อมาเป็นสมาคมวรรณคดีจนกระทั่งถึงในสมัยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 เนี่ย วรรณกรรมก็เป็นเรื่องของคนทั่วไปจากเดิมที่ในสมัยก่อนเนี่ยรับใช้ชนชั้นสูงกับความเชื่อทางศาสนานับว่าเป็นของสูงเนี่ยก็กลายเป็นของสามัญที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ใครก็แต่งเรื่องได้ใครก็อ่านเรื่องได้นะครับเป็นเรื่องทั่วๆไปในสังคมสุดท้ายเลยก็คือว่าในช่วงปลายๆนะครับช่วงเราย้อนกลับไปในสมัยประมาณปี24ปลายๆนะครับ2480 2490เป็นต้นมาเนี่ย มันก็จะเริ่มเกิดกระแสวรรณกรรมแบบหนึ่งขึ้นเรียกว่าวรรณกรรมเพื่อชีวิตนะครับวรรณกรรมเพื่อชีวิตเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ได้รับอิทธิพลจากแนวคิดฝ่ายซ้ายหรือว่าแนวคิดมาร์กซิสต์นั่นเองนักเขียนคนสำคัญในแนวแบบนี้ก็คือจิตรภูมิศักดิ์ศรีบูรพาหรือว่ากุหลาบสายประดิษฐ์เนี่ยนะครับนายผีหรืออัศนีพลจันทร์ เสนีเสาวพงศ์คนแต่งเรื่องปีศาจเสนีเสาวพงศ์เนี่ยเป็นทูตนะครับแต่ว่าเขียนงาน แบบที่ว่าไม่ได้อวยรัฐนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ วิพากษ์โครงสร้างทางสังคมมากพอสมควรแล้วจุดพีคของกระแสวรรณกรรมเพื่อชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นในสมัยหลังจากยุคของจิตรภูมิศักดิ์ยุคของนายผีเสนีเสาวพงศ์และก็ศรีบูรพาเนี่ยก็คือสมัยของการต่อสู้ในช่วงเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 จนกระทั่งถึงช่วง 6 ตุลา 2519 หลังจากนั้นน่ะ 6 ตุลา 2519 เนี่ยถ้าใครรับรู้เหตุการณ์ในช่วงนี้ดีก็จะรู้อยู่ว่า มีการสังหารหมู่นักศึกษานิสิตนักศึกษาประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยที่สนามหลวงแล้วก็ที่ธรรมศาสตร์อันนี้พอเกิดการสังหารหมู่ขึ้นในช่วง 6 ตุลาเนี่ย ก็ทำให้นักกิจกรรมต่างๆนักศึกษาต่างๆเนี่ยอพยพหนีเข้าไปจับปืนต่อสู้กับภาครัฐ ในป่านะครับเข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหรือว่าพคท. ในช่วงระหว่างนี้วรรณกรรมเพื่อชีวิตก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับยังเกิดการผลิตจำนวนมากอยู่เพียงแต่ว่าก่อน 6 ตุลาเนี่ยมันได้รับการผลิตเผยแพร่อย่างมากแต่ว่าหลัง 6 ตุลาเนี่ยทางการมีการกวาดล้างมีการที่จะสกัดกั้น แนวคิดอะไรต่างๆที่เขามองว่าเป็นปฏิปักษ์ต่ออำนาจรัฐดังนั้นเนี่ยการพิมพ์งานพวกนี้จึงน้อยลงนะครับเพราะว่าถูกห้ามพิมพ์ห้ามจำหน่ายนะครับห้ามขายห้ามแจกจ่ายแล้วใครที่มีงานพวกนี้อยู่ในบ้านเนี่ยในสมัยนั้นนะต้องเอางานพวกนี้ออกเผาเลยนะทำลายทิ้งหมดเลยนะไม่งั้นตำรวจมาเจอพวกสันติบาลพวกอะไรมาตรวจค้นเนี่ยก็ติดคุกได้อะลักษณะของวรรณกรรมเพื่อชีวิตก็เลยมีน้อยลงแต่ว่ายัง คงได้รับการพูดถึงได้รับความนิยมอยู่แหละแต่ว่ามันถูกบล็อกไว้เท่านั้นเอง แต่ว่าเกิดปรากฏการณ์มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าหลังป่าแตกนะครับก็คือว่าในช่วงสมัย ปี 2523 เนี่ยทางรัฐบาลตอนนั้นเป็นรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐบาลในตอนนั้นเนี่ยเขาออกนโยบายใหม่ขึ้นมาเป็นนโยบายที่ชื่อว่า 66/23 นโยบายนี้ก็คือเปิดโอกาสให้คนที่ไปต่อสู้กับทางการคนที่เป็นคอมมิวนิสต์อยู่ในป่าเนี่ยจะสามารถคืนกลับมาในเมืองได้ โดยที่ไม่มีความผิดประกอบกับช่วงนั้นเป็นช่วงยุคปลายของสงครามเย็นแล้วโลกสังคมนิยมโลกคอมมิวนิสต์เนี่ยที่เป็นจีนเป็นรัสเซียเนี่ยเริ่มที่จะอ่อนกำลังลงนะครับเริ่มที่จะแพ้กับโลกทุนนิยมเสรีนิยมของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยพอเหตุการณ์ในป่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนักศึกษาประชาชนที่เข้าไปในป่าเนี่ยทยอยกลับคืนเมืองมามากเข้ามากเข้าพอกลับมาอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยเพื่อที่จะพยายามที่จะปรองดองและใช้ชีวิตเหมือนเดิมกลับมาใช้ชีวิตตามปกติเหมือนเดิมก็เลยไม่พูดถึงเรื่องการเมืองพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปแตะต้องเรื่องการเมืองวรรณกรรมเพื่อชีวิตก็เลยลดบทบาทลดความสำคัญลงความนิยมที่เคยมีก็เลยตกลงตกลงเรื่อยๆผู้คนก็จะหันไปสนใจเรื่องอย่างอื่นแทนเรื่องโลกีเรื่องทางโลกเนี่ยซะมากกว่ามามุ่งเน้นการที่พยายามผลักดันต่อสู้ทำกิจกรรมเพื่อที่จะแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าหรือว่าสังคมในอุดมคติขึ้นดังนั้นเนี่ยลักษณะของวรรณกรรมเพื่อชีวิตก็ซบเซานะครับซบเซาลงเรื่อยๆจนกระทั่งเข้ามาสู่ยุคที่เรา มุ่งเน้นไปที่วรรณกรรมประโลมโลกมากๆวรรณกรรมประโลมโลกเนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอย่างดี รวมทั้งได้เอามาแปรรูปเป็นสื่อต่างๆเป็นละครเป็นภาพยนตร์เป็นอะไรได้อย่างเต็มที่นะครับต่อมาเนี่ยในยุคสุดท้ายของเราเนี่ยก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเข้ามาสู่ยุคดิจิทัลแล้ว ยุคดิจิทัลเนี่ยมันจะเริ่มจริงๆจังๆสักประมาณ 7-8 ปีก่อนแค่นั้นเองนะครับในบ้านเรา เพราะว่าก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ใช้อุปกรณ์มือถือสมาร์ทโฟนกันแพร่หลายอย่างทุกวันนี้ แล้วก็จะไม่ได้มีลักษณะที่ว่าทีวียุคสมัยของทีวีมันจะตกลงแบบในยุคทีวีดิจิตอลปัจจุบันพอเข้ามาสู่ยุคดิจิตอลเนี่ยแวดวงวรรณกรรมไทยซึ่งแต่เดิมก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนักเมื่อเทียบกับโลกวรรณกรรมสากลเนี่ยก็ถดถอยลงเรื่อยแล้วก็ซบเซาซบเซาลงจนกระทั่งแทบจะไม่ได้รับการพูดถึงหรือมีบทบาทมากนักในสมัยปัจจุบันเนี่ยนะครับ